Data Science
Data Analytics
Data Engineer
Data Visualize Business Intelligence
ถ้าไม่มีข้อมูลแล้วจะเอาอะไรไปวิเคราะห์
ต้องระวังที่สุดแม่งเอาหมดอะ
ตำแหน่งไหนมากันก่อนนี่นะ <laughs> เดี๋ยว
Data N ต้องเป็น
ยังไม่ perfect
เงินเดือนสูงด้วยนะ 안녕하세 요
안녕하세 요
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราพบกับช่องเมมิ
โอ้ยแก
วันนี้เรามากับ episode ที่ว่า
ว่า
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 สายงาน Data Science นั้น
ทำไม
มีกี่สายคะ จริงๆ แล้วอ่ะเราจะมาพูดถึงแค่ Data Science เนี่ยไม่ได้ แขนง Data มันมีเยอะมาก
ใช่
เช่น
Data Science
Data Analytics
Data Engineer เย้
ยังยังไม่หมด
ก็ยังมีสายอื่น
มี Data Visualize อีก
ใช่
เยอะมากเลย จริง ๆ มันมีแบบไหนจะเป็น to อี ที แอล อี ที แอล คืออะไร Extract
Transfer
Transfer L คือ
Loading เอ้ย ก็คือต้องบอกก่อนว่าถ้าสมมติอย่างเช่น Data Science ใช่ป่ะเป็นผู้วิเคราะห์ข้อมูลแต่ว่า
อืม
Data Science ไม่มีข้อมูล แล้วจะเอาอะไรไปวิเคราะห์ อย่างเงี้ยมันก็ต้องผ่าน
ถูกหน้าที่นั้นของใคร
Data Engineer ถ้าก่อนที่จะมีข้อมูลมาได้อะ
อืม
เราก็ต้องมีลูกค้าก่อนใช่ปะ
ถูก
คนนั้นก็คือ
คือ
Business Business
Analytics กำลังสับสนว่า เอ๊ะ Business Intelligence หรือเปล่านะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
Business Analytics นะ
อืม
ยังมี Business Intelligence อีก
ใช่
มันคืออะไร มันแขนงเดียวกับ Data Visualization ค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่พูดถึง เราจะพูดถึงแค่ Data Engineer Data Science and Data Analytics อ่ะ พ่วง Data Visualize ไปด้วยละกัน ไหนๆ มันก็ Data เหมือนกันเนาะ โอเค งั้นเรามาเริ่มที่ process ของมัน
ตำแหน่งไหนมากันก่อนดีกว่า
เออ ตำแหน่งที่หนึ่งคือ
Data Engineer
ทำไม Data Engineer ถึงมาก่อน
เพราะว่าเรามีข้อมูลจากหลายแหล่งข้อมูลมาใช่อย่าง อย่างนี้ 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 และก็อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
คืออะไร
ก็คือเดี๋ยว insert ภาพให้ดูกัน อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ไง
ไม่ได้เตรียม
มันจะมีรูปมาใช่ป่ะ เดี๋ยวผมจะมาบอก ข้อมูลเราอ่ะมันมาจากหลายแหล่งข้อมูลมาก อาจจะแบบ Big Data ก็เอย Database หรือว่า Excel ธรรมดา หรือว่าแบบอาจจะเป็น Word พี ดี เอฟ อะไรอย่างนี้มาเลยก็ได้
รวมเอกสารรวมด้วยเหรอ ไม่รวม
แต่ว่าตัวเอกสารอย่างเงี้ยที่เป็นข้อความเขียนอะไม่รวม แต่ว่าถ้าสมมติว่าใน Word นั้นนะมันมีตารางที่เราสามารถเอามาแบบเป็นคอย support สนับสนุนการวิเคราะห์ได้เนี่ย เราก็อาจจะนำมาใช้ในบาง ที
I mean paperless only paperless แต่ถ้า hard copy เราไม่เอาหมายความว่าเอกสารที่เราสามารถจับหนังสือได้ อันนั้นนะเราไม่รวมนะ
อ๋อใช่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 
เรารวมแค่ paperless paperless หมายความว่า
ออนออนไลน์
ทุกอย่างที่อยู่ในเออออนไลน์หรือ ยู เอส บี อ่ะ
อยู่อยู่ในอยู่ในคอมอะ
เออ อะไรที่อยู่ในคอมอ่ะ
เออแต่ว่าที่เป็นแบบหนังสือมาเลยอย่างเงี้ยเราไม่รวมนะ
นั่นแหละ
มันก็จะค่อนข้างที่จะนี่เนี่ยอะอย่างงี้นะ
ไม่มีเลยอ่ะบ้านเรา ไม่ใช่ นั่นไงหนังสือ
นั่นแหละประมาณว่าตัวอักษรแบบเนี้ยไม่เอาแล้วอืม
อืม มันก็เลย Data Engineer คือคนที่
เดี๋ยวเราก็คือเราอะ Data Science จ๋าไงแกอะ Data End ด้วยไง แกเคยอธิบาย เขา
Data Eng มันคือคนที่รวบรวมข้อมูลพวกเนี้ย เพื่อส่งต่อให้กับ Data Science
ใช่ค่ะ
ข้อมูลพวกนี้หมายความว่าเราต้องมาทำ process แม่งเยอะมากเช่น Data cleansing Data pre-processing Feature selection เอ้ย ของกูเปล่าวะ เออ แม่งบางทีแม่งก็ใช่ อะไรอีกวะ มีอีกดิ มีเยอะเลยอะ
โหลดข้อมูล
เออ อี ที แอล ที่เราบอกไป คือแม่งแบบ นั่นคือหน้าที่ของ
ก็คือเยอะมาก
Data Eng เว้ย ซึ่งเอาง่ายๆคือ Data Eng ต้องเป็นคนที่รวมข้อมูลทุก format ให้มาเป็น format เดียว แล้วส่งต่อให้กับ Data Science นั่นคือหน้าที่ของ Data Engineering
ใช่แล้วค่ะ
Data Engineering ใช้ภาษาอะไรบ้าง โอ้ เยอะไปหมด เอาจริงๆใช้ภาษาพอๆ Data Science แหละก็เพ่นเส้น เส้นวะเช่นเส้น
เช่น <laughs> หิวแหละ ดูออกหิว
เส้นเส้นเส้น เช่น ภาษาเกาหลีพูดเล่นพูดเล่น <laughs> Python Python เราใช้อยู่แล้ว บางทีมันก็มีอะไรบ้างอะ Scala บ้าง หรือว่า
R ได้ใช้ไหม
R ไม่ค่อยอะ R โดยส่วนมากโอ
เอสคิวแอล
เอส คิว แอล แม่งไม่ต้องพูดถึง
No เอสคิวแอล
No Kid เอส คิว แอล ไม่ ไม่ได้ใช้ เพราะว่า
JSON
อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยแม่งเอ้ย แม่งแบบว่า standard มาก คือ Data Engineer ก็ standard อะทุกคนรู้อยู่แล้วอะ JSON เอ็กซ์ เอ็ม แอล Python อะไรพวกเนี้ย เออ แม่งเยอะไปหมด แต่ Data Eng บางคนแม่งเขียนโค้ดจ๋าได้นะ มันต้องบางคน ยกเว้นเมย์ ทุกคนเลย ทุกคนเขียนไม่ได้หมดยกเว้นเมย์ เมย์แม่ง ไม่หรอก ไม่ใช่ว่าเขียนไม่ได้นะ ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจเรียนรู้ ต่อค่ะ หลังจากที่ Data Engineer ทำข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ส่งต่อให้
Data Science Data Science นะคะ
ทำอะไรบ้าง อธิบายไป
ก็ชื่อภาษาไทยก็คือนักวิเคราะห์ข้อมูลนั่นเองค่ะ
โอ้โห ภาษาไทย
ก็บอกแล้วว่านักวิเคราะห์ข้อมูลใช่ไหม ก็เราได้ข้อมูลมาจากทาง Data End มาแล้วอะแต่ข้อมูลอะสมมติว่ามุกต้องการทำนายอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ข้อมูลที่ Data Engineer น่ะเตรียมมาให้เราอะมันยังไม่ยังไม่ perfect ยังไม่ได้
ยังไม่ฟิต
มันยังไม่ได้ตามความที่เราต้องการ เราอาจจะต้องมานั่งทำตัว cleaning data หรือทำความสะอาด data ก่อน เพื่อที่จะเอาไปใช้สร้างแบบจำลองขึ้นมานั่นเอง
ซึ่งบางที Data Eng เขาก็ทำมาแล้วนะ ไม่ใช่เขาไม่ทำนะอืม
ใช่คือมันจะมีค่า null เนี่ยแบบค่าว่างอย่างเงี้ยหรือค่าผิดปกติบางอย่าง ตัว Data End ก็อาจจะทำมาให้เราแล้วถูกไหม
หรือบางที Data Eng ก็ไม่ทำนะ เพราะว่า Data Eng ไม่รู้ถูกปะล่ะว่า Data Science มันจะเอาอะไรบ้างถูกปะล่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันก็ต้องพูดให้เคลียร์อืม
สมมติสมมติว่ามุกอะต้องการข้อมูลที่เป็นตัวเลขอย่างเดียวเลยไม่ต้องการตัวอักษรเนี้ยแต่ Data End ไม่รู้ไงว่าเราจะเอาไปสร้างแบบจำลองแบบไหนเออเขาก็เลยทำแบบอ่ามีตัวอักษรด้วยมีตัวเลขมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบผสมกันมั่วหมดเราก็ต้องมานั่งทำความสะอาดตรงนี้เองหรือไม่ก็อาจจะไปนั่งคุยกับ
อืม ถูก
Data Engineer ว่าโอเคเราต้องการข้อมูลแบบนี้ให้คุณทำให้หน่อย
Please help.
ถ้าสมมติว่าเราต้องการแบบไม่อยากคุยกับคนอื่นมากหรือว่าอะไรเงี้ยถ้า Data Science พอที่จะช่วย Data End ได้อะเขาก็จะช่วยกันทำค่ะ
อืม
อืม แล้ว Data Science คืออะไรใช่ไหมก็คือนักวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อสร้างแบบจำลองอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมา หรืออาจจะใช้สถิติเบื้องต้นเนี่ยเพื่อทำนายข้อมูลในอนาคตว่าผลลัพธ์นั้นจะออกมาเป็นยังไงค่ะ
พูดภาษาของเทคนิคหน่อยได้ปะคือภาษาที่เราใช้กันอะเอาง่ายๆ
ได้
Data Science คือพวกที่ทำพวกโมเดล ถูกปะสร้างแบบจำลองของมันที่มันพูดก็คือสร้างโมเดลนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
เออแล้วก็อะไรอีกนะ
ก็จะมีทางไอ้ deploy
ขอเป็นเทคนิคอลเลยขอ
deploy deployment ด้วย
เออ
ก็คือการประยุกต์ใช้ในเชิงธุรกิจอย่างเช่นเราอาจจะสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาอะไรเงี้ยเพื่อให้คนสามารถเล่นได้ง่ายเพราะว่า ทุกคนไม่ได้จำเป็นต้องเขียนโค้ดเป็นแบบในสายในสายอื่นเขาไม่ได้ต้องมานั่งเขียนโค้ดของเราถูกปะทำเว็บขึ้นมาเพื่อให้คนอื่นเขาใช้ได้ง่ายอย่างนี้
แล้วภาษาที่ใช้คือ
มี Python ที่สำคัญสำหรับมุกแล้วแล้วก็ถ้าสมมติว่ามันอาจจะเป็นบางงานอาจจะต้องใช้
สถิติไง stat ไง
อ่า stat
มันต้องรู้
ไม่ก็ Python ไง
ก็รู้แต่ว่าก็ต้องรู้พวก
อ่าสถิติ
stat ด้วย
ใช่ stat แล้วก็ math อันนี้ย่อขาดไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็ถ้าสมมติว่าตอนเรา
อืม
deploy ขึ้นมาอาจจะมีใช้ เอช ที เอ็ม แอล พี เอช พี JSON Chart เจ เอส Node เจ เอส Chart เจ เอส อะไรอย่างเงี้ยก็เยอะไปหมดเยอะมากแล้วก็ภาษา R พูดไปยังแต่ว่า R ตอนนี้ถ้ามึงบางแบบมึงทำงานจริงก็ยังไม่ได้มีใช้ภาษา R ขนาดนั้นแล้วก็มีใช้ Excel
Excel กูก็ใช้
ก็คือ Excel คือมันแบบบางทีมันก็ค่อนข้างที่จะเร็วกว่าแบบมานั่งเขียน Python อะ
อืม
เราก็เขียนสูตรอะไรเฉยๆอย่างเงี้ยก็แบบกดคลิกคลิกคลิกก็เสร็จอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เพราะว่าเราอาจจะไปนั่ง clean data เองด้วยไง อืม
หลังจากนั้นได้แบบจำลองได้มาแล้ว ส่งให้ใครต่อคะ
ส่งให้
Data Analytics เอาจริง ๆ แล้วว่า Data Analytics อะจริง ๆ บางทีอะเราไม่ส่งผ่าน Data Science นะ บางทีจาก Data End แล้วส่งไป Data Analytics เลยก็ได้นะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเราต้องการรู้ข้อมูลเบื้องต้นอ่ะสมมติว่าเราเป็นบริษัทที่แบบขายของถูกปะเราอยากรู้ว่า top สิบ ที่สินค้าขายดีของเราคืออะไร จริง ๆ มันไม่ไม่ต้องมันไม่ต้องส่งไปถึง Data Science ถูกปะแค่
ใช่ใช่
top สิบ มันก็แค่เหมือนแบบฟิลเตอร์ดึงอันไหนยอดขายมากที่สุดออกมาแค่นั้นเอง
แล้วก็ สร้างพวก dashboard ขึ้นมาให้เห็นภาพง่ายขึ้น
ไม่ยัง
ยังเหรอ
Data Analytics บางทียังไม่ทำแค่มาตอบโจทย์เราเฉยๆว่า
อืม
สิบสินค้าขายดีคืออะไร
สิบอันดับคืออะไร
เออ
แต่ว่าจริงๆอ่ะมันก็ขอกลับไปนิดนึงก็คือตัว Data Science ก็อาจจะเป็นคนทำพวก Data Analyze ด้วย
อืม
เพราะว่าเพื่อที่จะให้ Data Science เข้าใจเองว่าสรุปธุรกิจของเขาเป็นยังไง ข้อมูลมันเป็นยังไงแบบสมมุติมีข้อมูลเป็นล้าน row อย่างเงี้ยเราจะมานั่งดูทีละ row แบบหรือแถวหรืออะไรเงี้ยก็คงไม่ได้ใช่ป่ะเราก็ต้องทำการทำ
อืม
อี ดี เอ หรือว่าการสำรวจข้อมูลเบื้องต้น เพื่อที่จะมาคอยดูว่าอ๋อข้อมูล top สิบ อย่างที่เจ๊ว่านะจะเป็นอย่างนี้สินค้านี้นะขายดีที่สุดสาขานี้นะโอเคที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
หยุดก่อน อี ดี เอ คืออะไร ขอชื่อเต็ม Explore
ทำ Data Analysis
A อ่า yes go
นั่นเอง
เราต้องอธิบายให้เขาฟัง ถ้าเราจะบอกว่า อี ดี เอ เขาไม่รู้หรอกเออ
sorry นะทุกคน
ต่อ หลังจากที่จบที่ Data Analysis บางที Data Science กับ Data Analysis อะมันจะคาบเกี่ยวกันเว้ย หลังจากนั้นมันก็ส่งไปให้ Data Visualization
ใช่แล้วแล้วต้อง
เขาคือทำ dashboard ค่ะบอร์ดหมายความว่ามันก็คือ
ที่
visual มันก็พูดแล้ว visualization อ่ะ ก็คือสามารถที่จะเอาข้อมูลที่แบบเราอ่านแม่งเป็นแบบบางทีเป็นตาราง เป็น list เป็นอะไรก็ไม่รู้ เขามาทำให้มันเป็นแบบเป็นกราฟสวยๆ แบบว่า อู้เป็นอย่างนี้
เพื่อไปเชิงธุรกิจ
เออพวกแบบอุ๊ย นี่แนวโน้มช่วงนี้เป็นอย่างนี้นะ ขึ้นลงขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่แล้ว
เหมือนแบบเป็นกราฟว่า เอ้ย สินค้าตัวนี้แม่งกำลังขึ้น เอ้ย เอาตัวนี้จัดโปรโมชั่นอะไรอย่างงี้ สินค้าตัวนี้เป็นขาดทุนกำไรอะไรอย่างเงี้ย เออ
ใช่ แต่ว่าที่เมื่อกี้ดูแบบว่ามุกกับเจเมย์จะตอบอาจจะไม่ค่อยคล้ายกันเท่าไหร่ ก็เนื่องจากว่าแล้วแต่ว่าบริษัทเนี่ยจะมีสาขาที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันไหม ซึ่งของมุกอะอย่างเช่นมุกฝึกงานอยู่ใช่ป่ะมุกฝึกตำแหน่ง Data Science ในบริษัทหนึ่งค่ะ ซึ่งบริษัทนั้นเป็นเกี่ยวกับ outsource เกี่ยวกับ Data เลย อืมเขาก็จะมีแยกออกไปอย่างเช่น อาจจะไม่มีอาจจะไม่มี Data Analyst หรืออาจจะมีอาจจะไม่ทราบ <laughs> ก็คือแต่ที่เรารู้คือมันมี Data Visualize
อืม
ใช่ปะแล้ว Data Visualize อ่ะก็ยังมี Data Visualize Design อีก ก็คือมันคือ ดี วี ดี ก็แล้วแต่บริษัทว่าบริษัทนั้นอ่ะจะมีการจัดแผนยังไง หรือว่าจัดฝ่ายยังไงบ้าง หรือบางบริษัทที่เป็นบริษัทที่เล็กและไม่ได้มีความสำคัญเกี่ยวกับ Data ขนาดนั้นอ่ะ ก็อาจจะเป็นมี Data Science เลยแต่ไม่มี Data Engineer คือ Data Science ต้องเป็นคนทำตั้งแต่ต้นน้ำจนปลายน้ำคือไปถึง Data Visual เลยก็ได้ อืม
หมายความว่า Data Science ควบรวมทุกตำแหน่ง
ทำ ทำทุกอย่าง
เวลาจะสมัครงานอะอย่างแรกเลยนะ ต้องระวังที่สุดก็คืออ่าน description ดีๆ เพราะโดยส่วนมากแล้วอะสมมุติว่ารับตำแหน่ง Data Science Data Science จริงๆอะมันทำแค่ไม่กี่อย่างถูกปะแต่ว่ามันจะไปเสียเวลาตอนที่แบบเออ ช่วงทำ Data หรือว่าช่วงที่แบบ train model แต่บางบริษัทก็คือตั้งแต่
ใช่ใช่
ไปดึงข้อมูลมาไปหาข้อมูลมาซิหรืออะไรประมาณเนี้ยยังไม่พอต้องทำ dashboard ด้วย ถ้าต่างประเทศอะต่างประเทศเขาจะแบบว่าแบ่งแยกกันชัดเจนเลยว่าเออมึงนะ
แยก
มึงมีหน้าที่ดึงข้อมูล มึงดึงข้อมูลอย่างเดียว มึงไปทำข้อมูลมาให้สวยๆ
ใช่แล้ว
Data Science ก็คือมึงโมเดลก็โมเดลอย่างเดียวเลยไม่ทำอย่างอื่นเลย
ก็คือแบบเอาความด้าน accuracy หรือความแม่นยำของโมเดลเนี่ยสูงๆไปเลยคุณทำให้ได้ยังไงก็ได้คุณทำให้ทำให้สูงๆไปเลยอะไรอย่างนี้
ใช่ อืม แต่ประเทศไทยไม่ใช่นะจ๊ะประเทศไทยคือควบรวมทุกตำแหน่ง
ใช่แล้ว ก็คือเอาเอาทุกอย่าง
บางทีอ่ะขึ้นชื่อตำแหน่งว่า Data Analytics อ่ะ แต่แม่งไม่ใช่ Data Analytics อ่ะ แม่งเหมือน Data Science อ่ะ
จริง
คือแม่งแบบทำทุกตำแหน่งเลยนะ จริง ๆอ่านดีๆนะ
จริง บางบริษัทเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจถึง Data Science ด้วยว่า Data Science เนี่ยมันคืออะไรจริงๆกันแน่
ใช่
คืออย่างเช่นสมมติเราต้องการไอคอนที่เพิ่มขึ้นมาจากแอปพลิเคชันหนึ่งฟีเจอร์ สมมุติว่าอ่ะเราลองพูดถึง ไอ จี ไอ จี มันจะมีฟีเจอร์แบบ story ใช่ป่ะแล้วก็จะมีแบบใส่ฟิลเตอร์นู่นนี่ได้อะไรเงี้ยเขาอาจจะคิดว่าเออ Data Science ต้องทำได้ จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างเช่นไอถ้าสมมติว่าเราอยู่คณะไอทีเนี่ยเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องซ่อมคอมเป็นนะคะทุกคน
อืม
เราต้องดูดีๆว่าบริษัทนั้นนะเขาเข้าใจ Data Science จริงๆ หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราทำงานเข้าถ้าเราฝึกงานหรือทำงานเข้าไปเนี่ย หรือสมัครงานเข้าไปเนี่ย เราอาจจะเครียดเองว่าแบบอ้าวเราสมัคร Data Science มานะทำไมเราถึงได้ทำตำแหน่งอื่นล่ะอะไรเงี้ย เราก็ต้องศึกษาดี
ยังไม่พอ บางทีอ่ะ รับตำแหน่ง Data Analytics แต่ต้องเขียนเป็นตั้งแต่ Node.js พี เอช พี เอช ที เอ็ม แอล Java C Python R แม่งเอาทุกภาษาเลยระวังนะทุกคนอ่านดีๆนะ
ๆใช่ ใช่ใช่
เราเคยเจอมาก่อน เราเลยรู้ นี่แหละ อี พี นี้ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจว่าตำแหน่ง Data มันมีเยอะมาก
ใช่
บางทีคนกำลังตัดสินใจไงว่าจะเรียนดีไหม
ใช่
โอ้โห ตำแหน่ง Data มันเยอะมากเลยนะทุกคน ตำแหน่งโคตรเยอะ
จริง
อืม แล้วช่วงนี้แม่งมาแรง
แล้วก็อยากอยากจะกระซิบว่าเงินเดือนสูงด้วยนะจ๊ะ
ว่า สูงดิ ไม่สูงได้ไงล่ะ สูงมาก รู้เปล่า ได้เท่าไหร่เดือนละเจ็ดล้านบาท
อย่าบอกอย่าบอก เดี๋ยว นี่ที่ไหน แล้วจะใช่ที่ไหนบอกทีเดี๋ยวมันสมัครด้วยแหละเลิกเรียนละเดี๋ยวเดี๋ยวลาออกเลยเลิกเรียนละ
เจ็ดล้านบาทนี่ โอ้โห เป็นแต่ ซี อี โอนะ เฮียล้อเล่นค่ะล้อเล่น
ก็วันนี้
หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้นะจ๊ะ
เกี่ยวกับสาย Data นะคะ
เจอกัน อี พี หน้านะจ๊ะ
จ้า
อย่าลืมกดไลค์นะจ๊ะ
กด subscribe
กดกระดิ่ง
กริ๊งบ๊ายบาย
See you ค่ะ บายบาย